สวัสดีครับ วันนี้บ่าวใจยโสธรขอนำชมสถานที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับ นี่คือวัดถ้ำผาเกิ้งนะครับตำบลในเมืองอำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่นครับ บริเวณนี้คือลานที่ขึ้นมาจากพื้นด้านล่างนะครับ จะมีความยาวประมาณสักเกือบ1 กิโลเมตรนะครับ หลังจากขึ้นมาจากทางพื้นที่ด้านล่างแล้วนะครับ มีลานจอดรถ จอดรองรับได้ประมาณสัก 200 คันนะครับ สถานที่กว้างขวางนะครับ วัดถ้ำผาเกิ้งครับ สถานที่สำคัญก็จะมีพุทธอุทยาน พุทธอุทยานแล้วก็จะมีมหาวิหารของพระพุทธสัมฤทธิพร แล้วก็มีสิทธัตถโคตมะนะครับ ซึ่งเป็นสื่อถึงวันประสูติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ มีเสียงไก่ขันเนี่ยครับ ช่วงนี้อาคารนี้นะครับ จุดนี้เสียงสถานที่สำคัญนี้ก็คือ พุทธอุทยานนะครับ พุทธอุทยานก็จะมีด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะของเป็นพญานาคนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลานจอดรถกว้างประมาณนี้นะครับ คือเส้นทางที่จะเข้ามา วัดถ้ำผาเกิ้งนะครับไปชมด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมพุทธอุทยาน ซึ่งเป็นมหาวิหารนะครับ ซึ่งเป็นมหาวิหารของที่ประดิษฐานพระพุทธสัมฤทธิพร จุดที่เราจะขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นประตูนะครับ บันไดขึ้นไปเป็นบันไดพญานาคนะครับ ขึ้นมาจากชั้นแรกนะครับ ก็จะเห็นทิวทัศน์ประมาณนี้นะครับ
มาเร็วมาเร็วมาขึ้นมามึงเฝ้าลงไปยังกูรอผลมานั่นเลยไปอ่ะโอ้ยอีบ้านะไปเฝ้าคนนั้นไปหรอกแค่เฝ้าแรงก้อนงูแหละเนี่ยเฝ้าลงไปยังก้อนงูนั่นไปนะ
ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ จะเห็นมุมสวยงามนะครับ นี่เป็นเสาคล้ายๆ เสาหินอโศกนะครับ ลมเย็นดีมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นมุมด้านในนะครับ พุทธอุทยานวัดถ้ำผาเกิ้ง มหาวิหารพระพุทธสัมฤทธิพรนะครับ ด้านในของพระมหาวิหารนะครับ มองจากวิวนะครับ มองจากวิวด้านบน บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นกำแพงลักษณะของพญานาคนะครับ บริเวณด้านหน้า จุดนี้ก็จะเป็นลักษณะของเสาอโศกนะครับ อันนี้คือมุมที่เราขึ้นมานะครับ ก็จะมีมุมสวยงามนะครับ มองดูไปแล้วก็จะได้ทิวทัศน์ของอำเภอเวียงเก่า เย็นสบายนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ สำหรับด้านขวาจะเป็นรูปของเทวดา ก็จะเป็นลักษณะของอาคาร เป็นวิหารของสิทธัตถะโคดมนะครับ หรือมหาวิหารพระพุทธสัมฤทธิพรนะครับ ด้านข้างของพระมหาวิหารนะครับ ส่วนในอาคารของพระมหาวิหารก็จะอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ มีอยู่สองชั้นนะครับ อีกชั้นหนึ่งสามารถขึ้นไปได้ นี่คือทางขึ้นอีกด้านหนึ่ง อันนี้จะเป็นด้านทิศใต้นะครับ ถ้ามาด้านในของวิหารนะครับ ทางรอบนอกนะครับ อีกรอบหนึ่งฝั่งนี้นะครับ เป็นทางทิศตะวันตกครับที่นี่ ด้านทิศตะวันตกก็จะเป็นทิวเขาขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ มีความยอดเขาสูงขึ้นไปนิดนึง นี่ก็จะเป็นพญานาคนะครับ พญานาคขนาดใหญ่เลย มีช่องเข้าไปข้างในดูได้นะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังของพระสัมฤทธิพรนะครับ พุทธอุทยานนะครับ นี่ก็จะเป็นพญานาคขนาดใหญ่นะครับ อยู่ด้านหลังของพุทธอุทยานนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ จะเป็นเนินเขา เนินเขาไม่สูงมากนะ จะเดินอ้อมไปฝั่งนั้นได้เลยนะครับ ครับมองดูด้านหลังเป็นป่าไม่ทึบนะครับ ป่าเป็นแนวเขา ที่ไม่สูงมากเท่าไหร่ แต่ก็ร่มรื่นดี ที่บริเวณด้านหลังนะครับ ด้านหลังของพุทธอุทยาน จะเป็นพุทธอุทยาน จะเป็นพญานาคตัวใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็จะมาเป็นสิทธิโคตมะ สิทธัตถโคตมะนะครับ นี่นะครับคือสิทธัตถโคตมะนะครับ บริเวณนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ หรือเป็นด้านหลังของวัดถ้ำผาเกิ้งนะ ก็ยังมีการก่อสร้างเพิ่มเติมอยู่นะครับ ได้ยินเสียงเครื่องไฟฟ้าอยู่นะครับ การก่อสร้างอยู่ มีการก่อสร้างอยู่นะครับ สีสันสวยงามมากเลยนะครับ เป็นมังกรนะครับ มองด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะสีสันสวยงามนะครับ นี่คือสิทธัตถโคตมะโคดม เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญของวัดถ้ำผาเกิ้ง มองจากด้านข้างนะครับ มองจากด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสิทธัตถโคตมะเจดีย์นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพุทธอุทยานนะครับ ซึ่งประดิษฐานพระพุทธสัมฤทธิพรนะครับ ครับ และนี่คือด้านล่างนะครับ ทางที่เข้ามา วันนี้บ่าวใจยโสธรก็ถือโอกาสดีครับ ได้มากราบไหว้เพื่อขอพร วัดถ้ำผาเกิ้ง ตำบลในเมือง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ขอเชิญท่านนะครับ มากราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัวนะครับ วัดถ้ำผาเกิ้ง ขอบคุณครับ